หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า แยกร่างยัดไส้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกๆท่าน มาพบกันกับไก่เก้าฟ้าอีกแล้วนะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับคุณลอนเลฟฮุกนะครับ คุณลอนสั้นๆแล้วกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า คะแนนยอดเซียนหมากสวรรค์นะครับ เปิดด้วยม้าซ้ายครับ เป็นหมากสีแดงนะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้า ปูสามเบี้ยโอ้โหครับ ค่อนข้างที่จะดุนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดด้วยเบี้ยคู่กลางก่อนอันดับแรกนะครับ จังหวะนี้เราก็ต้องกินตัดแล้วล่ะนะครับ กินตัดเข้าตรงกลาง หรือว่าจะนิ่งอ่ะดันโคนขึ้นไปก่อนครับ ขออีกหน่อยนึง เม็ดมาแล้วนะครับ เม็ดมาแล้วคงต้องกินตัดแล้วล่ะ ไม่งั้นเม็ดเขาก็จะขึ้นมา ถ้าเรากินตัดแล้วเม็ดเขาก็จะขึ้นมายืนนะครับ จังหวะนี้กินตัดเข้าไปก่อนครับ โคนเราขาดครับ โคนขาดก็เก็บขุนครับ ผูกโคนไปในตัวนะครับ ในตำแหน่งนี้ คู่ต่อสู้เสริมเม็ดเข้ามาอีกนะครับ อือหือ เอาเรือมากดเลยไหม กิน กินตัดเข้าไปก่อนครับ กินตัดเข้าไปก่อน เอาอะไรกินเอ่ยนะครับ ต้องการทำให้หน้าบ้านของสีแดงโล่งๆครับ ใช้โคนกิน ใช้โคนกินจังหวะนี้ปักไล่ม้า ม้าหนี ไล่โคนโคนหนี ไปครับ เม็ดไล่ม้าไปก่อนหนึ่งดอกต่อยเข้าไปครับ ต่อยม้าครับ ม้าจะลงกับโคนหรือเปล่า ม้าถอยกลับไปอยู่ตำแหน่งของม้าโยงซ้ายจังหวะนี้ก็ได้จังหวะทีเดินครับ เราต้องเอาจังหวะทีเดินเพื่อให้คู่ต่อสู้แก้ไขนะครับ ครับ แล้วเอาเรือมากดนะอ่ากดโคนขุนก็ต้องขึ้นครับ ผูกโคนจังหวะนี้ยกเบี้ยขึ้นไป โดนไล่เม็ดก็ถอยกลับมาอยู่ในตำแหน่งของเม็ดซ้ายนะครับ เพราะเพราะว่าถ้ากลับมาตรงกลางเนี่ยจะบังครองเรือนะครับ ถอยเม็ดกลับมานะครับ คู่ต่อสู้เสริมตัวหมากขึ้นไปจังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปครับนะครับ เป็นม้าขวาไปเลยนะครับ ม้าขวาปะทะม้าซ้ายนะครับ แต่เมื่อกี้เม็ดเราอยู่มาตรฐานนะครับ ก็เป็นม้าขวานะครับ ม้าโยงขวาปะทะม้าโยงซ้าย คู่ต่อสู้นำเรือมา support ก็ขยับเรือนะครับ ขยับเรือทางครองยอหญิงนะครับ มาอยู่ในตำแหน่ง พร้อมที่จะส่งเบี้ยขึ้นไปนะครับ มาดูกันต่อครับ คุณลอนนะครับ คุณลอนหมุนม้าครับหมุนม้าจะนำมายืนอยู่ เป็นม้าสูงสองตัวครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าม้ามังกรนะครับ จังหวะนี้เราก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปแทงขึ้นไปครับ แทงสวนขึ้นไปเลยครับ ถ้าเบี้ยกินเราจะกินรุกกินเรือนะครับคู่สู้ผูก กินเบี้ยม้ากินรุกขุนขึ้น กินโคน ม้าตัวนี้นะครับของสีแดงนะครับที่ถ้ากินเบี้ยเราม้าตัวนี้จะเสียนะครับจังหวะนี้ก็เอาม้ารุกปักเข้าไปหนึ่งดอกครับ เราจะแยกร่างแล้วก็ยัดไส้นะครับม้าสับโคนปักเข้าไปนะครับ <coughs> ปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ นะครับเห็นหรือยังครับคู่ต่อสู้นะครับถ้านำเรือกินนะฮะเราจะนำเรือกินรุก ขุนขยับกิน เรือเราจะนำเรือกินเบี้ยที่ตำแหน่งชอช้างหกนะครับ แล้วก็รุกกินม้านะครับอ่า ก็เป็นที่มาของ แยกร่างยัดไส้นะครับ คู่ต่อสู้ถึงกับชะงักไปชั่วขณะนะครับ นะครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็เหลืออยู่หกนาทีครับคู่ต่อสู้เหลือเจ็ดนาทีกว่าๆตัดสินใจกินแล้วครับกินมาก็ต้องกินกลับนะครับกินกลับ ไป ขุนกินก็เอาเรือกินเบี้ย รุกปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับแล้วบอกเพื่อนกันครับ ปักเข้าไปครับรุกนะครับรุก ขุนหลบก็กินม้าเรียบๆนะครับ กินม้าเรียบๆนะครับ ทีนี้ เราเรายังเหลือม้าอีกตัวหนึ่งเนาะ อ่าคู่ต่อสู้นำม้ามาแบบนี้ เหมือนจะขังเราหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ต้องต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะนะครับ กลับกลับกลับ เอาม้าขึ้นไปก่อนครับนะฮะมาหาตัวช่วยก่อนครับ อย่างน้อยก็นำม้าไปรุกนะครับ ที่คลองชอช้างนะครับ คู่ต่อสู้นำม้ามาจับกินเบี้ยก็รุกไปก่อนครับรุกไปก่อน รุกไปก่อนปักเข้าไปก่อนหนึ่งดอกถ้าติดเรือจะเราเราจะลุกอีกทีนึงนะครับ ให้ตกไปก่อนนะครับและก็นำ โคนไปผูกเบี้ยนะครับ ไม่งั้นเราก็อาจจะเสียเบี้ยได้นะครับ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้นำขุนมาแบบนี้ อืม เอาคนขึ้นไปครับจริงๆถ้า <coughs> ไม่ติดจังหวะเบี้ยตัวนี้นะครับ ก็จะนำเรือไปจับโคนครับแน่มีตำแหน่ง รุกจนนะครับลอด ลอดขาม้านะครับรุกจนนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ต้องผูกไปก่อนครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจโยนครับโอ้โหแต้มนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ เอ๊ะ ปล่อยเขากินก็ได้เนี่ย ปล่อยให้เขากินก็ได้ ดันเบี้ยไปผูกม้า ก็ได้ เอาไงดี วันนี้ก็ทำคลิปนะครับ ก็อาจจะมีเสียงนะครับ รถไฟฟ้านะครับ เข้าโค้งนะครับ จังหวะนี้ก็กินไปเลยครับ นะครับ คู่ต่อสู้กินแบบนี้ เราก็ไปจับกินโคนครับนะครับ นี่คิดผิดคิดถูกเนี่ย จริงๆผูกเรียบๆดีกว่านะครับ อืม ไก่เก้าฟ้าน่าจะมือลั่นนะแบบนี้ฮะ รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับ เสียมาแลกเม็ดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะครับ เราเราได้ม้าเข้ามาแล้วนะครับ ก็ได้เม็ดอีกตัวนึง อ้าว คู่ต่อสู้สับสองเลย สับสองตรงไหนเรามีเรือนะครับ คู่ต่อสู้คืนให้เรานะครับ โอเคครับ ใช้เรือกลับมากินนะครับ ไก่เก้าฟ้าตอนนี้ก็เหลือ สามนาทีกว่าๆนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่เมื่อกี้ก็เราก็ยังมี เรือโคนสองตัวนะครับ มีเม็ดอีกหนึ่งครับ คู่ต่อสู้จะกินเบี้ยเรานะครับ กินเบี้ยเราก็โยนเม็ดขึ้นไปครับ แต่แต้มเมื่อกี้สับสนตัวเองเหมือนกันครับ สับสนตัวเองเหมือนกัน ว่าคิดอะไรนะครับ เบี้ยกินเม็ดซะงั้นนะ ไม่เป็นไรครับ ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปนะครับ จังหวะนี้เอาไงต่อ ดันเบี้ยขึ้นไปหรือว่าถอยเม็ด ถ้าถอยเม็ดก็ได้นะ ถอยเม็ดเขากินเบี้ยเอาไปเบี้ยก็เบี้ยเบี้ยเบี้ย ขอไข่แล้วกัน คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินครับ ก็กินกันครับ คนกินขึ้นไปดันเบี้ยมาอีก คู่ต่อสู้พยายามละลายตัวนะครับ ก็ขยับขุนขึ้นไป แล้วก็กินเบี้ยมากินเบี้ยกลับนะครับ เฮ้วันนี้ไก่ไก่เก้าฟ้าตัดสินใจไม่ค่อยดีนะครับ จริงๆเราหลอกล่อให้เขากินเบี้ยก็จบนะครับ เนี่ยมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็ ทำได้ก็ต้องทำนะครับ ก็ จังหวะนี้นำเรือนะครับนำเรือมากดกินเบี้ยก่อน บางวันก็คิดยังไงไม่รู้นะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ จังหวะนี้ถอยโคนมาครับ ไถโคนมาผูก มากัน คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมาอีก ระเบิดเบี้ยขึ้นมาก็หงายเบี้ยครับ นะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินนำเรือกินดีกว่านะครับ คู่ต่อสู้จะนำโคนเข้ามานะครับ จะกินเบี้ยฟรีกินโคนฟรีเรานะครับถ้าเราเอาขุนขึ้นไปนะครับ ขุนขึ้นไปเขาก็ลอยลุก ลอยลุกเขากินโคนครับ วันนี้รู้สึกเบลอๆนะครับอ่ะ คิดผิดคิดถูกถอยเรือมาก่อนนะครับ เบี้ยมาแบบนี้ก็กินกันครับลุกปักเข้าไปอ้าวทำไมไม่ใช่เรือกิน นี่ครับมือไวครับโอ้ย เวลาเหลือหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ หนึ่งนาทียี่สิบวิครับ เอาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับตัวเยอะกว่านะครับเอาไงเนี่ยทันไหมเนี่ย ถอยคนกลับมาเขากินแยกร่างขยับเรือไปทางขวา ขยับเรือไปทางขวาก่อนขยับเรือไปครับ นะครับ หมากรุกไทยนะครับหมากรุกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีวันที่เล่นดีเล่นไม่ดีนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับถ้าบางแต้มอาจจะขัดใจนะครับวัยรุ่นนะครับถอยคนกลับมาครับ ห้าสิบห้าวิสุดท้ายนะครับ มันดูกันเกมนี้ไก่เก้าฟ้าจะบีบได้หรือเปล่า แม่ทำแต้มดีตั้งแต่ช่วงกลางเกมนะครับ แยกร่างยัดไส้นะครับ แต่พอมาช่วงปลาย เดินยังไงไม่รู้ครับอ่ะเอา คุณมาจับกินเรือ ไฟกระพริบกระจอกระพริบแล้วนะครับเอาเบี้ยลุกไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันจังหวะนี้ก็เอาโคนมาผูกก่อนนะครับ สี่สิบห้าวิเอาขุนขึ้นไปนะครับ จะไปอยู่ในอ้อมกอดของโคนครับเตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวเดินไว้ก่อนล่วงหน้าไปครับนะครับสี่สิบ วิสุดท้ายนะครับ เอาไงเอ่ย เตรียมเบี้ยมาเตรียมเบี้ยมาเอาเบี้ยมาล็อกไว้ก่อนนะครับสามสิบเก้าวินะครับ เอาเรือมากันแม่เอาคนไปลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกัน แล้วก็เอาไงดี เอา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 เรือไปจับกินโคนก่อนครับ ขู่ลุกจนนะครับ ถ้าหนีโคนเรากินเลยเราลุกเลยเอารอดไปอีก ถ้างั้นก็เอาโคนขึ้นไปไหม หรือว่ากินก่อน ยี่สิบวิสุดท้ายเอากินแล้วกัน ตัดปัญหาไปครับเอาโคนไป โคนไปเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวก่อนครับ สิบเก้าวิสุดท้ายครับ คู่ต่อสู้ก็ไม่ยอมเดินโอ้โหเดินมาต่อเรือกินเลย อุ้ยถ้ากินแล้วจะจนได้ไงเนี่ยโอ้ไปครับสิบสองวิครับไล่กันไปครับขุนขึ้นไปดักดักขึ้นไปก่อนนะครับเก้าวิครับดันขึ้นไปอีกนะครับ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกขุนไว้ เอาคนดันขึ้นอย่างเดียวครับ สี่วิอินเทอร์เน็ตช้าเหลือเกินครับเหลือสองวิสุดท้าย โอ้โหเวลาหมดเสมอกันไปครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับเสียดายจริงๆนะครับ